หมู่บ้านปางสูน ถ่ายวัดก่อน นี่คือวัดปางสูนนะ กุฏิพักสงฆ์สำหรับพระเณรพักอาศัยหรือจำวัดนอนนั่นเอง นี่คือวัดปางสูนนะ จะถ่ายรูปให้ดูวิหาร นี่คือวิหารวัดปางสูน ตรงโน้น วิหาร วิหาร นี่ เวลาทำสังฆกรรมก็จะทำที่วิหารเลย <coughs> นั่นคือน้ำนะ สำหรับพระเณรสรงน้ำ และนี่ก็คือหมู่บ้านนะ หมู่บ้านปางสูน <coughs> เดี๋ยวก่อน สอรี่ ชายแดนนะ ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ หมู่บ้านปางสูนตรงนี้ ภูเขาสูงๆ คือชายแดนระหว่างจีนแล้วก็เขตปกครองพิเศษไม้สี หรือประเทศพม่าแต่ปกครองตนเอง นี่คือหมู่บ้านบนเขาบนดอยนะ เจริญพร ส่วนอันนู้นคือไร่นะ ไร่เขาเรียกไร่หมุนเวียน ไร่หมุนเวียน ปีที่แล้วทำตรงนู้น ส่วนปีที่จะถึงนี่ก็คือทำตรงนี้ นี่ เจริญพร